เออเออตายตายตายนั่นไงตายแล้ว เออเออตายตายตายนั่นไงตายแล้ว สวัสดีครับพบช่อง Ten Gamer นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม คุกกี้รัน นะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ นี่มา เราจะมา เล่นกันด่านอย่างนี้ ด่านสนามแข่ง ลองเล่นตัวนี้ดูไหนๆก็ยืมเข้ามาละ เราจะลองเล่นตัวนี้กับตัวนี้ดู มา มาฮะ ลองเล่นตัวที่ยืมเข้ามานี่แหละ มาสามสองหนึ่งเริ่ม ยังไม่เริ่ม เราจับคู่ มา จับคู่ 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 รัน รัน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  ดูให้ละเอียดนะ โอเค <laughs> โอเค ปึ๊บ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  โดดโดดเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เก็บหมีให้หมด อ๋อโอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตกโอ้ยมาตกใจไพ่ตัวเอง รถไฟ ฉันเกลียดรถไฟด่านนี้มากเลย มันชนฉันเงือบไปหลายรอบแล้ว ต้องมุด เก็บเหรียญ เก็บหอย โดดให้ตัวใหญ่แล้วก็เก็บของ แล้วเก็บหอย เนี่ยเรือน่ากลัวมากเลยเกมนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนหัวเงือบแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชนหัวเงือบแล้ว โอ้ย เรือต้องหลบเรืออย่างมีสบายแบบ บาย เออจะชนทุกอย่าง ชนทุกอย่างชนทุกอย่างปึ๊บโดดข้ามสวยๆปึ๊บปึ๊บ พยายามแล้วปึ๊บโดดข้ามรถไฟ โดดทำไมเราตัวใหญ่เลยนี่ โดดทำไมเราตัวใหญ่เลยนี่ ช่างมัน ไหนก็โดดแล้วปึ๊บสไลด์สไลด์รถไฟนะไม่มันเรือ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 โอ้ ช้างไพ่โดดชืบเรียบร้อยว่ายมา ไม่มาไม่ไม่ โอ้โหตกไพ่ตกลงมาอุ้ยนี่ไงพลังชีวิตเก็บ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 แต่ตาย อู้เปลี่ยนด่านแล้วมา ว้ายตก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 ว้ายตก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 เรียบร้อยช่วยคุกกี้ก่อน <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ตายเกิดเมื่อกี้ตายปึ๊บ ผีผีมาผีเราไม่กลัวผีหรอกมา ว้ายผีชนผีว้ายโอ้โอ้โอ้ทำทำทำโอ้ตัวใหญ่เอ๊ะขยายร่างแล้วเออผีผีผีอย่าไปห่วง ไปกับตกเอ้ยกับตกเอ้ยโอ้โอ้เอ้ย อย่า กลัวผีด่านนี้จังเลย เอาผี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  ลอยลงมาห้ามลอยดิ อุ้ยอุ้ยตายเลยเห็นไหมไม่ เป็นไรเรามีพลังใหม่ชืบเรามีพลังใหม่ปึ๊บปึ๊บเรามีหัวใจ ป้ายผีตกตายเรียบร้อย ไม่เรายังไม่ตายวืบตีกดไป วืบมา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 ให้หมดมาให้หมด มาให้หมดมาให้หมด มาให้หมดเลย ยิง ยิงตายหมด ปึ๊บ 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 เฮ้ย ยิงตาย ยิงตาย ยิงตายหมด ยิงตายหมด ฟืบ ฟืบ มาหมด มาหมด ว้าย ผีโลงผี เฮ้ย สถิติไป สถิติไป เว้เออ เออ ตาย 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 นั่นไง ตายแล้ว เออ เออ ตาย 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 นั่นไง ตายแล้ว ฟืบ สถิติใหม่ได้ ร้อยสามสิบล้าน ได้ที่สอง อ่ะ จะมาดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ ปึ๊บ กดข้ามไปก่อน ชื่อ ชื่อ โอ้ โอ้ ตก ตกแล้ว สี่สะ ก็เหลือเท่านี้ โอ้โห เล่นอีกสอง โอ้ ตกเท่าไหร่ ปึ๊บ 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 อยู่ตรงที่ตรงนี้ อยู่ที่อะไร สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ที่เจ็ด โอ้โห ทุกคนรวย ทุกคนล้วน เอ่อ ร้อย ร้อยล้านอัพ โอ้ my god <laughs> โอ้ my god โอ้ my god มันจะมาดูของกันนิดหน่อย เช็คชื่อกันสักหน่อย ฟืบ รับเหรียญสกินเกลสักหน่อย ฟืบ ตกลงสำรวจ รับทั้งหมด จืบ กดเปิด กดเปิด ชืบ ปื๊บ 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 เวลาผ่านผ่านไปเร็วมาก ชืบ ร้านค้า ร้านค้า เทมปกติ ตอนนี้มีตังพันหนึ่งร้อย มีพันพันหนึ่งร้อย ของแพงมาก ไม่เป็นไร จะเก็บต่อไปเพื่อชาติ ใช่ไหม ใช่แหละ เพื่อชาติ ไป เก็บต่อไป ใกล้ครบสองพันละ มา โอเค ฟืบฟืบ เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งหมด จืบ ปื๊บ ปื๊บ รับรางวัล รับนู่น รับนี่ รับให้หมดเลย โอ้โห ร้านค้า เออ ไม่ดูหรอก อิ๊ว ระหว่างรอจะข้ามไปก่อนแล้วกัน ข้าม ตอนนี้นะคะ ผลประกาศจะมาแล้ว กำลังประมวลผล ฟึบ ผลการแข่งขัน เราอยู่ที่ สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ที่เจ็ดนะคะทุกคน เราอยู่ที่เจ็ด โอ้โห มา มากดรับรางวัล ได้ตั๋วมาสาม ปึ๊บ เราลองกด กดเปิดหีบซะหน่อย มา จะกดให้ทุกคนดูเลยนะ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง หนึ่ง ได้เพชรมา สอง เหรียญ สาม โอ้โห สี่ นางฟ้า ห้า ได้ใคร ได้ใคร โอ้ โอ้ ใคร ใครวะ โอ้ คุกกี้พิงค์ช็อกโกแลต ว้าว โพชั่นเพิ่มร่าง มา น่า กดรับซะหน่อย เจอเป็นมารยาท มา วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะสำหรับช่อง Ten Gamer นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย